สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะแอปหาเงินใหม่ล่าสุดนะครับผมนะก็เป็นในส่วนของวิธีการสอนการสมัครสมาชิก วิธีการสอนสร้างรายได้ วิธีการสอนการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ช่องทางการถอนเงินนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของแอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะก็คือเป็นการแนะนำแอปหาเงินใหม่เนาะก็สำหรับคนที่สนใจนะเกี่ยวกับการหาเงินฟรีนะครับหาเงินออนไลน์ นะครับผ่านแอปหาเงินฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับผมนะก็แนะนำนะครับให้เราลองดูก่อนนะครับว่าแอปนี้มันเป็นแอปอะไรยังไงนะครับมันเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับก็ถามว่ามันเหมาะเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตามผมได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป OhCash นั่นเองนะครับ O H C A S H นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดแอปนี้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับตอนนี้แอปนี้นะมียอดดาวน์โหลดเพียงแค่หนึ่งร้อยดาวน์โหลดเองทุกคนนะแล้วก็พื้นที่การดาวน์โหลดนะครับอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง เมกะไบต์นะครับก็เป็นแอปที่มันเหมือนกับแอปของ Easy Cash นะครับแล้วก็ แอปนี้ทุกคนนะมันคล้ายกันเลยเนาะในส่วนของแอป Easy Cash Gem Cash นะครับมันคล้ายกันเลยในสองแอปนี้นะครับแล้วก็แอปอ่า Buzz Cash นั่นเองนะครับผมนะก็น่าจะเป็นแอปในค่ายเครือเดียวกันนะครับเพราะว่าหน้าตามันเป็นหน้าตาที่เหมือนกันเลยทุกคนนะก็นับเดี๋ยวเรา ทำการดาวน์โหลดเลยดีกว่าเนาะ ในส่วนของรีวิวยังไม่มีทุกคนนะอันนี้ก็อ่ายังไม่มีเนาะก็อาจจะเป็น อ่าเป็นคลิปแรกๆเลยเนาะในส่วนของคนไทยเนาะผมคิดว่าผมหาแล้วมันไม่มีอีกทุกคนนะ ก็กดคำว่าติดตั้งเลยนะครับผมทำการอัดคลิปวันที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดมกราคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอ่าในส่วนของแอปนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้แล้วเนาะฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่า เรานั้นนะครับจะได้ช่วยแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราที่เขาสนใจหาเงินฟรีเนาะที่เขาสนใจหารายได้เสริมนะครับสามารถที่จะมาเรียนรู้ ช่องทางการหาเงินพร้อมๆกับเรานะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของขั้นตอนการสมัครสมาชิกกันต่อนะเมื่อกี้ขั้นตอนการติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับผมนะสำหรับขั้นตอนของการสมัครสมาชิกก็ให้เราเปิดแอปพลิเคชันนี้ก่อนเลยนะครับจากนั้นก็นะครับนี่ดูนะให้เราเข้าสู่ระบบนะครับเขาจะให้รางวัลให้กับเราอยู่ที่ห้าสิบ gem นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ที่ศูนย์ gem ถ้าผมสมัครสมาชิกผมจะได้รับอยู่ที่ห้าสิบ gem นะครับตรงนี้เนาะแล้วก็นะครับในส่วนของการสมัครสมาชิกนี้จะมีเพียงแค่ช่องทางเดียวก็คือช่องทางของ Google นะครับ ซึ่งช่องทางของ Google ก็คือ Gmail นั่นเองนะครับ แล้วก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ให้เราเข้าสู่ระบบด้วย Google ก็คือ Gmail นะครับ เลือก Gmail ที่เรานะครับโอเคที่สุดนะอ่าที่เรายอมรับได้นะ แนะนำให้เราสมัคร Gmail ไว้เผื่อสำหรับงานฟรีนะครับ ไม่ต้องไปปนกับเมลงานหลักของเรานะครับ ถ้าว่าใครยังไม่มี Gmail ก็ให้เราไปสมัครก่อนนะครับในส่วนของ Gmail นะครับ โอเค จากนั้นก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบด้วย Google ได้เลยนะครับ หลังจากที่เรานะครับเข้าสู่ระบบแล้วเราจะได้รับอยู่ที่ ห้าสิบ เจมนะครับ ซึ่งเจมนี้ก็จะนำไปถูกสะสมในระบบของเรา และเราก็จะสะสมไว้เพื่อใช้ในการถอนเงินนะครับ ก็ให้เรากดคำว่ากากบาทนะครับ ในส่วนของการในส่วนของการที่เรานั้นจะถอนเงินนะครับเราก็ต้องมีเจมใช่ไหม ต่อมานะครับ ไปดูนะในส่วนของขั้นตอนการกรอกรหัสอ้างอิงเพื่อรับ สามสิบ เจมต่อนะครับ เพราะว่าเขานับเวลาย้อนหลังนะครับ สองวัน ยี่สิบสาม ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาที แสดงว่าเขาให้เวลาแก่เราใส่รหัสเชิญนะครับอยู่ที่ สาม สาม วันเองนะครับ ฉะนั้นก็เราไปใส่รหัสเชิญกันเลยนะครับสำหรับขั้นตอนการกรอกรหัสเชิญหรือรหัสแนะนำให้เราไปที่คำว่าไปตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็ให้เรานับ กดที่ช่องกรอกรหัสอ้างอิงนะครับ และก็พิมพ์นะครับ รหัสตามนี้เลยนะครับ หกเจ็ด นะครับ หกเจ็ดหกแปดสองหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ หกเจ็ดหกแปดสองหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ซึ่งนะครับเรานะครับต้องกรอกรหัสอ้างอิงนี้ภายในระยะเวลาที่มีผลบังคับใช้นะครับ ก็คือ สาม วันนะครับ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบหรือสมัครสมาชิก แล้วก็ หนึ่ง อุปกรณ์นะก็คือ หนึ่ง เครื่องของเราสามารถมีสามารถที่จะใส่นะครับรหัสอ้างอิงได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเองนะครับ แล้วก็รหัสอ้างอิงที่เราจะใส่หรือรหัสแนะนำที่เราจะใส่นั้นต้องเป็นรหัสแนะนำของเพื่อนที่ เข้าร่วมก่อนเรานะครับอ่าก็คือต้องเป็นรหัสที่สมัครของเรานั่นเองนะครับ โอเคครับเราก็กดคำว่าส่งได้เลยนะครับ จากนั้นนะเราก็มาดูในส่วนขั้นตอนวิธีการสร้างรายได้นะครับ วิธีการสร้างรายได้ก็คือการเล่นเกมเพื่อสร้างรายได้ตรงนี้นะครับ เล่นเพื่อสร้างรายได้ กดคำว่าไปนะครับ ตรงนี้เขาให้เรา accept นะครับ ยอมรับนะครับ กด accept ไปนะครับ แล้วก็ accept อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดคำว่าอนุญาตการเข้าถึงการใช้งานนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าเราก็กดฉันนะครับตระหนักตรงนี้เนาะซึ่งนะครับอ่าแต่ละคนนะ เรานะครับต้องยอมรับตรงนี้ถ้าหากว่าเราอยากสร้างรายได้ในส่วนของช่องทางนี้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่อยากสร้างรายได้ช่องทางนี้ เรากลัวข้อมูลของเราน่าจะรั่วไหลเนาะ อันนี้เขาเขียนว่า ข้อมูลส่วนตัวของคนอาจรั่วไหล แล้วก็ทรัพย์สินของคนอาจตกอยู่ในความเสี่ยง ถ้าเราไม่พร้อมในส่วนนี้ให้เรากดยกเลิกนะครับอ่าให้เรากดยกเลิกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องนะ ไม่ต้องให้แอปเข้าสิทธิ์ถึงการใช้งานนี้นะครับผมนะ เรานะไม่ต้องนะไม่ต้องกดนะอ่าก็คือเราไม่ต้องทำในส่วนนี้นะครับ เราไม่ต้องสร้างรายได้ในส่วนนี้นะครับ เราไปสร้างรายได้ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของได้รับเพิ่มเติมนะครับอ่ากดเข้าไปที่ไปนะครับ ตรงนี้นะ ในส่วนนี้เขาให้เรายอมรับในส่วนของ จี เอส Page นะครับ is a place where you can make money earn point จี เอส พี นะครับ กดคำว่า accept อันนี้คือเป็นการที่เรานั้นกดยอมรับเพื่อที่ว่าเรานั้นจะหาคะแนน จี เอส พี และก็มาแลกเป็นเหรียญมาแลกเป็นเจมนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับถ้าเรานะครับมีอยู่ที่ สิบ จี เอส พี สามารถแลกได้อยู่ที่ สิบ เจมด้วยกันนะครับกดที่คำว่า เช็คอินก่อนเลย เพราะว่าเป็นการเช็คอินเข้าสู่ระบบ แล้วก็ได้รับ จี เอส พี อยู่ที่ สิบเจ็ด จี เอส พี กดคำว่าโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ทำการเช็คอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าเราก็กดคำว่า hot ไปนะ กดปั๊บเลยเนาะ แล้วก็กดแลกเปลี่ยน จี เอส พี นะเป็นเจมได้เลย กดว่า exchange ไปนะครับ จากนั้นให้เราใส่อีเมลที่เราสมัครสมาชิกไว้กับแอปนี้เมื่อกี้ก็คือ ที่เราใช้ Gmail ในการเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบเมื่อกี้นะก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้วก็กดคำว่า submit ไปนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะ success นะครับผมนะเราก็ได้ทำการแลกนะครับ จี เอส พี นะครับ เป็นเจมเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะไปตรวจสอบนะครับ สิ่งที่เราแลกเมื่อกี้ที่หน้าคำว่า my prize นะครับ ตรงนี้นะที่เป็นกล่องของขวัญนะ กดเข้าไปปั๊บเลย นะครับ แล้วก็กดว่า redeem นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนะ ตอนนี้เราได้รับอัญมณีเป็นครั้งแรกแล้วนะครับ ก็คือได้รับเจมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ จี เอส พี ของเราก็จะเหลือเพียงแค่ เจ็ด จี เอส พี เพราะว่าเราแลกไปแล้วเมื่อกี้ สิบ จี เอส พี นะครับ กดที่ My Price อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อันนี้คือเจมที่เราได้ทำการแลกเมื่อกี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ กดคำว่ากากบาทนะครับ แล้วก็ลองออกไปนะ ลองออกไปตรวจสอบนะครับ ว่า gem เข้าไหมเมื่อกี้เรามีอยู่ที่ ห้าสิบ gem นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่า give up นะครับ อ่า โอเค นี่ทุกคนนะ คุณได้รับรางวัลใหม่นะครับ สิบ อ่า gem ด้วยกันจากการที่เราแลก จี เอส พี นะครับ กดคำว่ากากบาทปิดไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ gem ของเราก็จะมีอยู่ที่ หก แล้วนะครับ หกสิบ นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปหาต่อนะ ที่ได้รับเพิ่มเติมนะในส่วนนี้เล่นเพื่อสร้างรายได้นั้นก็คือต้องใช้ในส่วนของการเข้าถึงข้อมูลของเรานะ ถ้าหากว่าเราไม่พร้อมนะ ถ้าหากว่าเครื่องของเรานั้นมีข้อมูลเยอะนะครับ แนะนำให้เรานะไม่ต้องเปิดนะ ไม่งั้นข้อมูลของเราอาจจะรั่วไหลได้นะครับ ในส่วนนี้เนาะ ก็กดไปตรงนี้แค่ช่องทางนี้ช่องทางเดียวที่เราจะหา gem นะครับ อ่า ก็หาจากการ Lucky Cash นะครับ อ่า อันนี้คือ อ่า ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเกมสไตล์นี้ไม่ต้องเล่นเช่นเดียวกันเนาะ กดออกได้เลยนะครับ ไปที่ My Prize อันนี้คือเป็นในส่วนของรางวัลเนาะ กดกากบาทปิดไปเลยเนาะ Earn นะครับ อ่า ไปที่ช่องทางที่มีคำว่า Earn ต่อนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเขาให้เรานั้น อ่า use app and earn coin อ่ะ กดยอมรับหรือเปล่า อ่า ถ้าเป็นแบบนี้เหมือนกันก็ออกไปนะ ไม่ต้องนะ ไม่ต้องให้ยอมรับนะแล้วก็ออกไปเนาะ แล้วก็ไปที่คำว่า hot game นะครับ อ่า hot game นะ ตอนนี้นะครับ the game is on the way นะครับ ตอนนี้เกมยังไม่มาทุกคนนะ คือต้องรอให้เกมนั้นมาก่อนนะครับ แสดงว่าตอนนี้สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือเช็คอินก่อนนะครับ แล้วก็รอนะให้ทางระบบนั้นปรับปรุงนะครับ เพราะว่ายังนะครับมีนะยังมีเกมให้เราเล่นอีกในส่วนการหารายได้ส่วนเออนี้มันต้องให้เรายอมรับในส่วนการให้อนุญาตให้ถึงข้อมูลเนาะฉะนั้นก็เราไม่ต้องดีกว่าเนาะส่วนการแลกเป็น gem นั้นนะครับอันนี้ก็ต้องแลกไปที่ หนึ่งร้อยสิบ แล้วเมื่อกี้เราแลกเป็นแค่ สิบ นะ แล้วก็ตอนนี้เขาปรับเลย หนึ่งร้อยสิบ แล้วจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งร้อย gem นะ สองร้อยยี่สิบ จี เอส พี จะได้รับอยู่ที่ สองร้อย gem แล้วก็ สามร้อยสามสิบ จี เอส พี จะได้รับอยู่ที่ สามร้อย gem แล้วก็ Go More Premium Price นะครับกดเข้าไปเนาะก็อันนี้คือมันจะมีอีกนะ gem อื่นๆที่เราสามารถที่จะแลกได้อีกเพิ่มเติมนะครับ เราสะสม จี เอส พี ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จี เอส พี สามารถแลกได้ หนึ่งร้อย gem นะครับ ถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูช่องทางการถอนเงินแต่เดี๋ยวนะครับ ต่อมานะการหา gem หรือหารายได้ ต่อมาคือการเชิญนะครับ ไปที่การเชิญแล้วก็กดคำว่าเชิญทันทีนะครับ แล้วก็ให้เราส่งนะครับลิงก์การเชิญของเราไปที่ไลน์กลุ่มเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์นะหรือไปที่ ในส่วนของ Facebook กลุ่มนะเกี่ยวกับการหาเงินฟรีพวกนี้นะครับ แล้วก็โพสต์เนาะ โพสต์เกี่ยวกับแอปใหม่แหละนะเมื่อมีคนสนใจเขาจะโหลดผ่านลิงก์ของเราอย่าลืมนะครับ รหัสอ้างอิงเนาะแปะไปด้วยนะ เมื่อเขาใส่รหัสอ้างอิงนะ ระบบก็จะนับว่า หนึ่ง คนอ่าคนนี้เป็นคนที่เราเชิญมา และก็เราก็จะได้รับคะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อย gem นะครับ แล้วก็จะได้รับอีกไม่จำกัดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนทั้งหมดนะก็คือ สมมติเพื่อนของเรานั้นมี หนึ่งร้อย คนนะแล้วก็ทำรายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย gem เราจะได้รับรายได้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบ gem ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของช่องทางการสร้างรายได้เดี๋ยวเราไปดูช่องทางการ ถอนเงินกันต่อนะครับสำหรับช่องทางการถอนเงินของแอป OhCash นะครับก็คือช่องทางผ่าน True Money Wallet นะเพียงช่องทางเดียวเนาะสามารถถอนได้อยู่ที่ สิบ บาท ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท สองร้อย บาท แล้วก็สุดท้ายก็คือสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ การถอนเงิน สิบ บาทนั้นต้องใช้ gem อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย gem แล้วก็สามารถที่จะถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ส่วนสองส่วน ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท สองร้อย บาท แล้วก็ ห้าร้อย บาทนั้นสามารถถอนได้หลายครั้งนะครับตรงนี้เนาะซึ่งเราก็ต้องไปหา gem แล้วก็สะสมแล้วแล้วก็มาแลกเนาะปกติการถอนเงินนะครับของแอปที่มาจากค่ายนี้เนาะสามารถถอนได้เงินเร็วมากทุกคนนะเพียงแค่ไม่กี่นาทีเงินก็เข้ามาแล้วนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเป็นการแนะนำแอปหาเงินใหม่นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากลองเล่นอยากหาเงินฟรีจากแอปนี้เพียงแค่คุณดาวน์โหลดแอปนี้แล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องแล้วก็ทำตามที่ผมสอนนะครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปเกี่ยวกับหาเงินต่อไปได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆของเรานะมารับชมวิธีการหาเงินออนไลน์แบบฟรีๆกันได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ